อันนี้กลุ่มประมงนะคะ กลุ่มประมงค่ะ กลุ่มประมงบ้านท่าไคร้ตำบลนาสีนวลค่ะใครอยากจะได้ปลานะคะ มาที่นี่เลยค่ะ บ้านท่าไคร้นี่แหละค่ะ มาหาแม่ถิ่นเลยนะคะ อยู่บ้านท่าไคร้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ เจฟ้าจ้า เจฟ้าค่ะ เจเตียน
เรียนค่ะ
วันนี้มาล้อโขงค่ะล้อโขงบ้านท่าไคร้นะคะล้อโขงจ้ะว้าวทำไมใส่เสื้อเหมือนกันจังเลย ไม่ได้นัดกันเลยนะ
เอ้า
โอ้โห
อ๋อ
โอ้โหนะคะสองสาวพาล้อพาเพลินพาเที่ยว พาไปตาม
ชมเชียวชมชม
ภาษานะคะ วันนี้ได้มาล้อโขงค่ะล้อโขงบ้านท่าไคร้
อุ้ยดอกอะไรสวย
โอ้โหเอาวิวค่ะ เอาวิวบ้านท่าไคร้นะคะ แล้วก็มาเอาวิวฝั่งโขงค่ะ พี่น้องจ๋าทางนี้ค่ะเจ๊เตียทางนี้ค่ะนี่
โอ้มาหานี่
เฮ้ยค่ะเห็นไหมคะ สวยไหมมาตอนนี้ก็คือแบบว่า
สวยสวย
อ่าสายๆนิดนึงนะคะ จะมาล่อโขงนะคะ ก็เดินชมวิวไปเรื่อยๆค่ะ พี่น้องค่ะแม่น้ำโขงนะคะ อันนี้จังหวัดมุกดาหารของเรานะคะ นี่ค่ะ จังหวัดมุกดาหาร
เฮ้ยข้าเจ้ามาเดี๋ยวเบิ่งแล้วเลือกตัก
<laughs> วันนี้เจ๊ฟ้ามาล่อโขงนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นกลุ่มประมงนะคะเนาะกลุ่มประมงนะคะ
แล้วล็อก
ของอ่าตำบลนาสีนวลเฮานะคะพิกัดก็คือบ้านท่าไคร้ใหญ่ที่สุดเรือจะเยอะที่สุดเลยนะคะ มีแต่เรือเลยค่ะ แถวนี้นะคะเลาะริมโขงนี่เรือนะคะ คือเขาเป็นกลุ่มเลยนะคะ นี่เป็นกลุ่มประมงนะคะ อ่ะไปจะพาไปบนกล่องหลังนะคะเด้อ
เขาเจ้าจีเอาเป็นคิวเลย
เออ โอ้วิถีชีวิตบ้านๆนะคะ
เขาเจ้าสิบไลอันนี้เขาเจ้าสิจองคิวเขาได้คิวคือออกเพราะว่า
อันนี้ของบ้านท่าไคร้
เขาจะมีหาดไง
ใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ไหมคะไกด์นำเที่ยว
เพราะมันเป็นหาดเด้
เป็นหาด
เออ
เขาก็จะอันนี้คือเขาเขารอคิว
จับคิว เออ
หาปลาไหลมอง
ถ้าอยู่บ้านคอยมันบ่มีคิว
ไหลเออ มาคนละแบบเนาะกับตำบลนาสีนวลอืมนี่ค่ะ
มันโล่งมันโล่งมันอิสระ
อันนี้ก็คือเป็นจุดที่แบบว่าเขาจะล่อหาปลานะคะ เป็นแบบว่าเยอะมากเลยเนาะอันนี้บ้านท่าไคร้นะคะ
อืมเยอะเยอะแต่เข้าคิวกันค่ะ
เข้าคิวนะคะ อันนี้ไกด์นำเที่ยวค่ะไป เราไปทางโน้น ตรงนี้บ้านของคุณยายเพื่อนจะนะคะ คุณแม่ถินนะคะ เพื่อนจะรับซื้อปลาอันนี้รับซื้ออยู่บ่คะแม่ อันนี้ขายปลา ซื้ออยู่ตรงนี้รับซื้อใครอยากได้ปลาก็มาเอาเด้อจ้าเด้อพี่น้องนี่ค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ขายเป็นกิโลค่ะ
อืม
เป็นการเป็นงานนะคะ เนาะอยู่บ้านท่าไคร้นะคะ อัปเดตค่ะอัปเดตนี่ละค่ะหมู่บ้านท่าไคร้ อันนี้เป็นกลุ่มประมง บ้านท่าไคร้นะคะ เห็นไหมคะนี่โอ้ยเรือเยอะมากเลยค่ะ พี่น้องจ๋าเรือหลายอีหลีค่ะ พี่น้องเมืองแน่ผมค่ะโอ้ยจ้ะ จะได้ป่ายคือบ่เห็นป่ายประมงนะ
มัน
โอ้ยป้ายเลยป้ายประมงกลุ่มประมงอยู่นี่จ้าหาป้ายอยู่บักนานจ้านี่ค่ะ
มัน มันลมแห้งกันเลยอารมณ์สัก้กัน
โอ ป้ายกลุ่มประมงนะคะอันนี้นะคะกลุ่มประมงบ้านท่าไคร้ตำบลนาสีนวลค่ะ ที่ฝากมาอัปเดตค่ะ
แกสยาม
เออ
ถ้าเราจินตนาการ
นี่ค่ะก็คือเรือนะคะโอ้เรือเยอะที่สุดเลยแต่ว่านี่ค่ะ ทำไมดอกไม้สวยจังเลย นี่แหละค่ะนี่แหละค่ะอ่าค่ะ อันนี้ก็คือเป็นกลุ่มประมงนะคะเห็นไหมคะเขาจะมีเรือนะคะเรือเยอะมากเลยริมโขงเนี่ยสุดซอยเลยเนาะสุดอันนั้นเลยสุดบ้านท่าไคร้เลยค่ะก็คือเขาจะเป็นแบบว่าอ่าออกหาปลาเขาจะทำเป็นกลุ่มแล้วก็จะมีอ่าที่รับซื้อรับขายนะคะตามที่เจ๊ฟ้าจะอัปเดตให้ดูนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ คือในตำบลนาสีนวลบ้านท่าไคร้จะใหญ่ที่สุดในเรื่องเกี่ยวกับการประมงนะคะจะหาปูหาปลาก็คือใครจะมาซื้อปลามาอะไรมาที่นี่เลยนะคะได้แน่นอนเพราะว่าเขาจะมีแม่ค้านะคะ ขายนะคะเป็นกลุ่มเขาจะซื้อคนไหนที่ว่าได้ปลาขึ้นมาก็จะเอามาขายให้กับนะคะในกลุ่มของเขานี่แหละนะคะมันจะมีแม่ค้ารับซื้อรับอะไรเลยนะคะ
เฮ้ยเฮ้ย เราลืมไอ้ข้าจะว่า
นี่นะคะอันนี้ก็คือเป็นล็อกโขงบ้านท่าไคร้นะคะสวยงามมากเลยค่ะนี่ค่ะเรามีไกด์นำเที่ยวเลยนะคะสวยมากเลยค่ะเอาเดินข้างหน้าไปเลยค่ะไกด์นำเที่ยวเดินไปเลยค่ะ อ่ะชมวิวบ้านท่าไคร้นะคะ
ขาย
โอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะวิวบ้านสวยมากเลยนะคะ นี่นะคะนี่ค่ะ สุดยอดค่ะไปเราเดี๋ยวนะ
ขอวิวขอ
เดี๋ยวนะคะนี่นะคะก็คือหมู่บ้านนะคะบ้านท่าไคร้กลุ่มประมงนะคะหมู่บ้านท่าไคร้ที่ทำหาปลาหาอะไรก็มาที่นี่ล่ะค่ะ